พี่โออย่ามาขี้จุอะไรริ้วลงริ้วรอยอะไรไม่มี หน้าพลอยเนี่ยเต่งตึง
เนี่ยพี่ไปทราบข่าวดีอีกเรื่องนะที่จะมาฝากคุณผู้ชมและก็พลอยข่าวนี้เป็นข่าวดีที่เหมาะสำหรับผู้หญิงรักสวยรักงามเหมือนพลอยไงรู้มาว่าที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้เนี่ยเขามีการนำสาหร่ายไกที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแถวแม่น้ำโขงเนี่ยนะมาทำเป็นเครื่องสำอางลดริ้วรอยและที่สำคัญยังเริ่มต้นทำขึ้นเป็นรายแรกของโลกด้วย
สาหร่ายไกเนี่ยพลอยเคยได้ยินนะคะว่าเขาอ่ะมักจะนำเอามาทำเป็นยำหรือว่าทำเป็นแผ่นสาหร่ายไว้กินกันถ้าเกิดว่านำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ลดริ้วรอยแล้วแล้วก็เจ๋งสุดๆไปเลยล่ะค่ะพี่โอ
ครับ โอ้โห โอ้โหงั้นเรื่องน่าสนใจแบบนี้นะครับเราต้องให้ผู้บัญชาการข่าวของเราเข้ามาวิเคราะห์เจาะลึกให้ฟังหน่อย
ใช่แล้วล่ะค่ะงั้นไปพบกับบก.ธงชัยณนครกันเลยค่ะ
ขอบคุณครับน้องพลอยและก็นักสืบโอ ที่สนใจในเรื่อง สาหร่ายไกที่ว่านำมาแปรรูปแล้วก็เพิ่มมูลค่าเป็นเครื่องสำอางได้จะขอพูดถึงพื้นฐานของพวกสาหร่ายธรรมดาก่อนนะครับมีทั้งสาหร่ายในทะเลและสาหร่ายน้ำจืดนะครับที่เราเจาะจงมาคุยกันวันนี้เนี่ย มันเป็นสาหร่ายน้ำจืดซึ่ง เรียกว่าสาหร่ายไกซึ่งจะมีชุกชุมอยู่ตามลำน้ำโขงนะครับแล้วก็ตามแม่น้ำทั่วไปทางภาคเหนือแต่สาหร่ายไกที่ดีที่สุดก็คือ สาหร่ายไกที่บ้านหนองบัว อำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านนะครับเพราะว่าที่นั่นเนี่ยมีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปสาหร่าย เป็นแหล่งเพาะเลี้ยงสาหร่ายนะครับที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติให้มีความสะอาดบริสุทธิ์ไม่ให้มี มลพิษใดๆไปเจือปนเป็นผลิตภัณฑ์ของวิสาหกิจชุมชนนี้นะครับมาขายเพื่อเป็นอาหารบริโภคก็มี นักวิจัยให้ความสนใจจาก คณะเทคโนโลยีการประมงและทรัพยากรทางน้ำของมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับก็เข้าไป ตรวจสอบดูก็พบคุณสมบัติอย่างหนึ่งของสาหร่ายไก่ที่เป็นสาหร่ายที่มีความชุ่มชื้นอยู่ในตัวสามารถจะแปรรูปเป็นเจลได้ก็เลยเกิดความคิดขึ้นมาว่าจะเพิ่มเพิ่มมูลค่าของสาหร่ายอันนี้โดยการไปทำอย่างอื่นที่เป็นเจลเช่นทำเครื่องสำอางก็ปรากฏว่าได้ผลดี
แรกเลยเนี่ยความตั้งใจของอาจารย์ก็คือช่วยเพิ่มรายได้หรือว่าเป็นอาชีพที่ยั่งยืนให้กับชาวบ้านที่เขาเก็บสาหร่ายไกจากลำน้ำน่านเนี่ยเอามาประกอบเป็นอาหาร แต่เนื่องจากว่ายังมีปริมาณเหลือที่เยอะมากนอกจากการทำอาหาร เราก็เลยเพิ่มผลิตภัณฑ์ใหม่ก็คือเป็น เป็นเครื่องสำอางจากสาหร่ายไกนะคะเราก็ได้นำเอาเครื่องสำอางที่เราพัฒนาจากสาหร่ายไกสองชนิดก็คือจาก เจลลดเลือนริ้วรอยนะคะแล้วก็แผ่นแผ่นเจลแปะใต้ตาเนี่ยไปทดลองในอาสาสมัครเนี่ยจำนวน ห้าสิบ คน พบว่าได้รับผลความพึงพอใจเป็นอย่างสูงค่ะแนวทางในการที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่เนี่ยตอนนี้เนี่ยอาจารย์ก็มีอยู่สองแนวทางด้วยกันก็คืออันที่หนึ่งเนี่ยก็คือพัฒนาเป็นโลชั่นบำรุงผิวนะคะเพื่อเพื่อจะได้ให้ใช้ง่ายเพราะเนื่องจากว่าผิวหน้าเรามีแล้วเราก็เอาเป็นผิวกายด้วยอีกอันนึงก็คือได้ร่วมมือกับสวทชหรือว่าโครงการ ไอ แท็บ นะคะพัฒนาเป็นเป็นเจล ไหมผสมกับสาหร่ายไก ซึ่งอันนี้จะทำในระดับอุตสาหกรรมค่ะ
ตัวอย่างอันนี้เป็นตัวอย่างอันดี เป็นสิ่งที่จะช่วยดึงรายได้ของชาวบ้านนะครับสามารถที่จะพัฒนาให้คนมีรายได้มากขึ้นนี่ต้องชมเรื่องผลงานวิจัยที่เอามาแปรรูปมาใช้เป็นของ ที่ผลิตได้จริงๆแล้วก็ใช้ได้ประโยชน์จริงๆนะครับในอนาคตอันใกล้นี้เราคงจะได้เห็น ผลิตภัณฑ์ทางเครื่องสำอางเสริมความงามของไทยเราเองที่ใช้ผลิตภัณฑ์ง่ายๆจากพืชจากสารพื้นบ้านเนี่ยนะครับเป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงขึ้นมานะครับแล้วก็ถึงขนาดไปติดตลาดทั้งในตลาดระดับนานาชาติแม้แต่เกาหลีซึ่งเป็นเจ้าตลาดเรื่องนี้ก็ยังให้การยอมรับ ของเราเรายังไปประกวดแข่งกับเขาเนี่ยเรายังได้ที่สองคือเหรียญเงินนะครับซึ่งก็น่าภาคภูมิใจนะครับอันนี้เป็นอนาคตอันหนึ่งที่หวังไว้คิดว่าน่าจะก้าวไปถึงได้ไม่ยากครับ
โห น่าสนับสนุนมากๆครับ ประโยชน์ของสาหร่ายไกเนี่ยเพียบจริงๆ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ฟังท่านบก.ธงชัยวิเคราะห์แบบนี้แล้วก็อยากจะไปหาซื้อมาใช้ดูบ้างนะคะพี่อ้อเพื่อจะยกระดับความงามบนใบหน้าของพลอยให้ขึ้นไปอีกสักสิบเลเวลเลยดีไหมจากที่สวยอยู่แล้ว
อืม แต่อย่าง